สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็อันนี้ก็จะมานำเสนอ ของที่เรียกได้ว่าค่อนข้างแปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเหรียญ Cryptocurrency นะครับผมก็อันนี้เป็นสกุลเงินดิจิตอลตัวหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยจะคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีไอ้แบบนี้มาด้วยนะครับผมก็จะอันนี้มานำเสนอกันว่ามันเป็นยังไงมันแปลกตรงไหนนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะโอเคนะครับผมก็ไอเหรียญคริปโตตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Duno Coin นะครับผมก็ในเรื่องของ Cryptocurrency คืออะไรนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าได้นะครับผมอันนี้ผมก็อธิบายพื้นฐานไปส่วนหนึ่งแล้วอันนี้ก็จะมาโฟกัสในตัวของเหรียญตัวนี้กันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมก็ในนิยามของ Duno Coin อันนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นเหรียญแบบ Centralized นะครับผมก็คือเป็นระบบเหรียญแบบมีศูนย์กลางนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะขุดได้ด้วยบอร์ด Arduino ESP826 ESP32 แล้วก็ Raspberry Pi ได้นะครับผมก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าการขุดเหรียญ Cryptocurrency เนี่ยจะต้องซื้อตัวอุปกรณ์เฉพาะทางหรืออาจจะต้องซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะเพื่อที่จะให้มันประมวลผลแล้วก็ให้ผลตอบแทนกลับมานะแต่อันนี้เนี่ยคือนิยามของง่ายๆก็คือเป็นระบบเหรียญที่สามารถขุดได้ด้วยอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กอย่างพวกบอร์ด Arduino แล้วก็พวกบอร์ด ESP 8266 หรือ ESP32 นะครับก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าแปลกดีนะครับสำหรับในตัวของเหรียญคริปโตตัวนี้นะครับโอเคนะครับผมอันนี้เขาก็มีโน้ตข้างด้วยนะครับผมบอกว่าในตัวนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าทำมาเพื่อความสนุกแล้วกันนะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่าทำมาเป็นสนุกเรื่องสนุกสนานแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้พูดถึงในเรื่องของผลตอบแทนอะไรมากนักนะครับผมก็ทำเป็นโปรเจกต์เล่นขำๆอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดเขานะก็ Get Start ตัวนี้นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะอันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับตัว Duno Coin นะครับว่าเราจะต้องทำอะไรอย่างไรนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดในส่วนของตัวโค้ดของ Duno Coin มานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการขุดนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการลงทะเบียนในตัวของ wallet นะครับผมก็ในส่วนของ wallet เนี่ยมันจะมีในส่วนของกระเป๋าเงินนะครับผมซึ่งเราจะต้องล็อกอินเข้าไปนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีก็นี่ครับ don't have a wallet นะครับก็จะให้เราสมัครสมาชิกนะครับผมก็ใส่ข้อมูลไปให้เรียบร้อยนะครับเมื่อได้รับการยืนยันแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีusername ของเราเนี่ยจะเป็นรหัสกระเป๋าเงิน ตัว Duno Coin นี้ขึ้นมานะแล้วก็มันจะมีอีกหนึ่ง step ก็คือในเรื่องของ Verify เนี่ยซึ่งการยืนยันเนี่ยก็มันจะมีการยืนยันที่แบบค่อนข้างแปลกนิดนึงก็คือเราจะต้องถ่ายรูปในตัวของบอร์ดที่เราเอาไว้ใช้ขุดด้วยนะครับผมก็ในส่วนของวิธีการเนี่ยก็ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ wallet หรือกระเป๋าเงินนะครับผมก็จะมีการใช้งานในหลายรูปแบบนะครับผมก็จะมีรูปแบบของเว็บไซต์นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันตัวนี้แล้วก็นี้จะเป็นลักษณะที่เป็น command line นะครับผมก็สามารถเรียกใช้งานได้นะครับตัวหน้าจอของตัวของ wallet เนี่ยมันจะติดตั้งมาอยู่ในส่วนของโค้ดที่เขามีมาให้เลยคือโหลดทีเดียวได้ครบหมดเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะพูดถึงวิธีการขุดนะครับผมก็ในส่วนของเหรียญตัวนี้เนี่ยสามารถขุดได้หลายวิธีนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นใช้บอร์ด Arduino ใช้บอร์ด ESP32 ESP8266 หรือจะใช้ PC ของเราก็ได้หรือจะใช้บอร์ด Raspberry Pi ก็ได้นะครับผมในการขุดนะครับผมก็จะมีซอฟต์แวร์ที่รองรับของเขานะซอฟต์แวร์ก็จะมีการทำงานประมาณนี้นะครับผมก็หน้าจอจะคล้ายๆกันกับตัวซอฟต์แวร์ขุดเหรียญ Cryptocurrency ทั่วไปนะครับผมก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรแตกต่างกันมากนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการขุดด้วยบอร์ด Arduino นะครับผมนี่ใช้ซอฟต์แวร์ Arduino IDE ขึ้นมานะครับผมแล้วก็โหลดซอฟต์แวร์ของเขาแล้วก็รันนะครับแล้วก็อันนี้ก็ใช้ในตัวของบอร์ด Raspberry Pi นะครับผมก็ติดตั้งแอปพลิเคชันพวกนี้ลงไปนะครับก็ทำตามทีละบรรทัดแบบไม่ยากนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของขุดด้วยบอร์ด ESP 826 แล้วก็ ESP 32 นะครับก็สามารถขุดได้นะครับก็จะมีในส่วนของตั้งค่าตัวของ Wi-Fi เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็การขุดเหรียญ Duno Coin ด้วยบอร์ด ESP เนี่ยจะแตกต่างจากขุดด้วยบอร์ด Arduino ตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วก็ส่งข้อมูลไปหาเซิร์ฟเวอร์ได้โดยตรงนะครับไม่ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับก็คือเสียบบอร์ดตัวนี้ทิ้งไปให้มัน connect อินเทอร์เน็ตได้นะมันก็จะทำงานของมันไปเรื่อยๆแบบผมนี่ครับก็มี step ของเขาในการขุดด้วยอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็เขาก็จะมีหน้าเว็บที่ขุดได้นะครับผมอันนี้จะใช้ PC คุณก็ได้หรือจะใช้บอร์ดหรือจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับผมก็เข้ามาที่นี่แล้วก็เซตใส่username ลงไปนะครับผมแล้วก็จะใช้ CPU กี่ core นะครับผมก็ใส่เข้าไปแล้วกดนี่ครับมา start mining นะครับผมก็จะโชว์ว่ามีการยืนยันตัวระบบกี่ครั้งนะครับมีค่า rate เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เนื่องจากว่าตัวเหรียญตัว Duno Coin เนี่ยเขาจะเรียกย่อๆว่า Duco นะครับผมไอตัว Duno Coin เนี่ยมันอย่างที่บอกก็คือมันเป็นเหรียญแบบ centralized นะครับผมก็ถ้าอยากจะสามารถที่จะแลกเปลี่ยนไปเป็นเหรียญสกุลอื่นเนี่ยมันจะไม่สามารถทำงานได้โดยตรงนะครับมันจะต้องมีทำการ convert ตัวเหรียญ Duco เนี่ยให้เป็นแบบ Decentralized ก่อนนะครับผมซึ่งก็สามารถทำได้นะครับโดยกระบวนการนี้นะครับผมก็ลองไปดูกันในส่วนของพวกนี้เนี่ยคือไม่ค่อยจะได้ใช้มันสักเท่าไหร่นะครับผมก็ส่วนมากก็จะ exchange นะครับหรือแลกเปลี่ยนไปเป็นเหรียญตัวอื่นโดยตรงเลยนะครับเขาก็จะมีบริการ Duco Exchange ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมก็สามารถแลกเหรียญได้ตามที่ต้องการเลยนะครับก็รายละเอียดอื่นๆนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมออกแล้วก็จะมีในส่วนของขุดด้วยสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับผมโทรศัพท์มือถือขุดได้นะแต่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะเพราะว่ามันอาจจะเปลืองแบตเตอรี่นะครับนี่ครับก็จะเป็นตัวอย่างของตัวการขุดด้วยบอร์ด Arduino นะครับมันสามารถพ่วงกันได้นะครับผมอันนี้เขาก็มีในส่วนของเขียนซอฟต์แวร์ไว้นะครับผมก็ลองไปศึกษาดูแล้วกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะโอเคนะครับผมก็ในส่วนของคร่าวๆเกี่ยวกับเหรียญ Duno Coin หรือเรียกว่า Duco นะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ต่อมานะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ของเขานะผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่นี่นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่เหมือนกันนะครับในตัวของคุณสมบัติทางเทคนิคเนี่ยของเหรียญตัวนี้นะครับเขาจะมีอัลกอริทึมของเขาเองเนี่ยชื่อว่า Duco S1 แล้วก็อันนี้ hash ตัวนี้เนี่ยคือจากที่ผมลองเนี่ยคือตัวนี้เขายังไม่เปิดใช้นะครับแต่เขาก็บอกเตรียมไว้แล้วนะครับผมแล้วก็มีแผนการอื่นๆเพิ่มในอนาคตนะครับแล้วก็นี่นะครับผมอุปกรณ์ที่รองรับมีอะไรบ้างนะครับมีบอร์ด Arduino ครับ Arduino เนี่ยก็จะมีซีรีส์ย่อยหลายตัวนะครับก็จะรองรับประมาณนี้นะครับผมซึ่งจะมีตัวอื่นๆด้วยนะครับผมก็ใครมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะครับไม่ซีเรียสแล้วก็จะมี2 ESP 826 ก็จะมี Node MCU เป็น VMOS ก็แล้วแต่นะครับใครมีอันไหนก็ใช้อันนั้น ESP 32 ก็เช่นเดียวกันนะครับผม Raspberry Pi ก็รับหมดเลยนะครับทั้ง Pi 1 Pi 2 3 4 Zero Pico ก็รองรับนะครับ Raspberry Pi 400 ก็ใช้ได้แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆนะครับผมก็เป็น Orange Pi ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับผมวิธีการใช้งานก็ให้เราติดตั้งตาม step นี้เลยนะครับผมก็ตามที่เขาระบุไว้นะครับเมื่อเราติดตั้งครบแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนของตัวนี้นะครับผมนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวในตัวอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองขุดด้วยบอร์ด Arduino ดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะก็ก่อนที่จะไปต่อเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำการแฟลชตัวเฟิร์มแวร์นะครับของตัวบอร์ด Arduino ก่อนๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำอย่างไรกันนะโอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็เข้ามาสู่หน้าจอของซอฟต์แวร์ Arduino นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดในส่วนของ Sketch ขึ้นมานะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยคือในโฟลเดอร์ของ Duno Coin เนี่ยมันก็จะมีโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Arduino Code นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็เปิดตัวนี้เนี่ยไฟล์ .ino นะครับผม Arduino underscore code นะครับเมื่อเปิดไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับก็ในส่วนของโค้ดเนี่ยมันจะมีหลาย ไฟล์เลยนะครับ ก็อันนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราก็ผ่านเลยนะครับ ไปที่นี่ครับ Tools นะครับแล้วก็บอร์ดนะครับผมก็ AVR board แล้วเราก็เลือกให้ตรงรุ่นที่มีอยู่นะครับผมในตัวอย่างเนี่ยผมใช้ Arduino Uno นะครับผมก็เลือกไปแล้ว แล้วก็ในส่วนของพอร์ตนะครับผมก็เลือกให้ตรงกันกับตัวพอร์ตที่เราเสียบไว้นะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็ที่ติดมากับเครื่องส่วนใหญ่จะเป็น COM 1นะครับผมก็ในส่วนของ COM อื่นๆ ที่เป็นเลขอื่นขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวบอร์ด Arduino นะครับผมก็สำหรับคนที่เสียบในตัวบอร์ดหลาย ๆ ตัวเนี่ยบางทีเราอาจจะงงนะครับว่าสรุปว่ามัน เราจะแฟดตัวไหนก่อนนะครับผมเราก็ถอดออกมาให้หมดแล้วก็ค่อยๆแฟดไปทีละตัวนะครับให้มันเหลือน้อยๆเงี้ยเลยเราจะได้รู้นะครับ COM 1เนี่ยมันติดตัวเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์หลักอยู่แล้วนะอันนี้ก็ไม่ใช้เราก็ใช้ตัวนี้แทนมาเสร็จแล้วปุ๊บตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการแฟลชตัว Arduino ได้เลยนะครับผมก็นี่อัปโหลดนะนี่ครับอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่ตัวของหน้าจอของ Raspberry Pi นะที่ดาวน์โหลดไปเมื่อสักครู่นี้ให้ดูกันนะครับโอเคนะครับผมก็อันนี้ก็เข้ามาสู่อีกหน้าจอเดิมแล้วนะครับผมก็ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวขอเก็บไปนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดทำการขุดนะครับโดยเปิดในส่วนของหน้าจอ Command Line ขึ้นมานะครับผมก็ให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับผมในไฟล์ตัวนี้เขาจะมีไฟล์ที่มีชื่อว่า avr miner นะครับผมก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ python 3นะครับเป็นวรรค avr miner นะครับ .py นะครับกด enter ลงไป เมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เราตั้งค่าก่อนนะครับว่าเราจะขุดแล้วเข้าไปอยู่ในกระเป๋าชื่ออะไรนะครับผมเราก็ใส่ชื่อในส่วนของ wallet ก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็เราจะต้องสมัครก่อนนะครับเพื่อจะได้เวลาขุดเนี่ยเราก็จะได้เข้ากระเป๋าเรานะครับผมเราก็จะได้เงินมา ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของข้างล่างนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเราก็จะ config ในส่วนของพอร์ตของบอร์ด Arduino ที่เราเสียบเข้าไปนะครับผมในส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ยก็คือเป็นพอร์ตที่ตัวระบบเขามองเห็นนะครับ ก็มี TTY USB 0 AMA 0 แล้วก็ Serial 1 นะครับผมก็อันนี้เนี่ยเสียบตัวของบอร์ด Arduino นะผ่าน USB นะครับผมก็จะขึ้นเป็น USB Serial นะครับก็ถูกแล้วนะครับผมเราก็จะใช้ device ตัวนี้เลยนะครับ /dev/tty USB 0 นะครับให้เราพิมพ์ที่ตรงนี้เลยนะครับเราต้องพิมพ์ให้ครบนะครับผมตัวเล็กตัวใหญ่นะนี่ครับแล้วกด enter อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มบอร์ดในตัวของ Arduino ได้หลายตัวนะครับผมก็ไม่ได้จำกัดแค่อันเดียวนะสามารถเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะผมจำไม่ได้ว่ามันมี limit เท่าไหร่นะครับก็ผมจะลองแค่อันเดียวแล้วกันนะครับกด no ไปนะแล้วก็อันนี้ก็ตั้งชื่อนะครับผมจริงๆไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่นะก็ตั้งไปนะครับผมนะตั้งชื่อ test ไปนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการ donate ให้กับนักพัฒนานะครับผมก็สามารถปรับระดับได้ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมโดยในส่วนของ donate เนี่ยจะไม่ส่งผลต่อในตัวของกำลังการขุดของเรานะครับผมเราก็เหมือนแบบบริจาคให้ คนเขียนโปรแกรมให้นิดนึงอะไรประมาณนี้นะก็สามารถตั้งได้นะก็เป็น0เนี่ยก็คือไม่ให้เลยนะครับแล้วก็ไล่ตั้งแต่1 2 3 4 5ขึ้นไปนะมากน้อยแล้วแต่กำลังศรัทธานะแต่ผมให้เป็น1แล้วกันนะในคอมเมนต์1นะครับผมมันจะได้ไม่มีผลกระทบอะไรมากตอนนี้นะครับผมมันก็จะทำการเริ่มกระบวนการขุดโดยใช้บอร์ด Arduino ของเรานะว่ามันทำงานยังไงนะครับในขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวมันกำลังเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับว่ามันกำลังคุยกับเซิร์ฟเวอร์อยู่อะไรประมาณนี้ ก็ตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มดำเนินการขุดแล้วนะครับผมก็มันก็จะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวบอร์ด Arduino ที่เราเตรียมไว้นะครับผมก็อันนี้เนี่ยในแถบสีชมพูนะครับแล้วก็จะมีตัวสีเขียวที่เขียน accept นะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือมันเริ่มดำเนินการขุดแล้วนะครับผมโดยให้ตัวบอร์ด Arduino เนี่ยส่งค่าสิ่งที่เรียกว่า เลขเข้ารหัสหรือเรียกว่า hash นะครับผมก็ในแต่ละครั้งเนี่ยก็เขาจะปล่อยมันจะมี rate นะครับในส่วนของตัวเลขสีน้ำเงินนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือ194 195เนี่ยมันหมายความว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยคือตัวบอร์ดเนี่ยมันส่งตัวเลขรหัสออกมาเนี่ย190 ชุดนะครับผมโดยในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะมีค่าที่เรียกว่า diff นะครับผมไอ้ diff เนี่ยมันหมายความว่าไงนะค่า diff เนี่ยมันในการขุดเหรียญคริปโตเนี่ยเขาจะหมายความว่าให้เป็นระดับความยากในการขุดของตัวเหรียญคริปโตนะครับก็ยิ่งน้อยมันก็จะยิ่งง่ายนะครับผมก็ในกระบวนการนี้เนี่ยคือมันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วการขุดเหรียญด้วย Arduino นี้เนี่ยคือมันพยายามทำให้ diff มันง่ายๆนะครับเพื่อมันจะได้ขุดได้เร็วนะครับถ้าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงเนี่ยมันก็เขาก็จะเซตให้ตัวส่วนของ diff เนี่ยมันเยอะเพื่อที่จะให้มันให้เขาเรียกว่าลดกำลังตัวเองลงนะเพื่อให้มันมีในส่วนของ rate ออกมาเนี่ยออกมาสม่ำเสมอในระยะเวลาที่ใกล้ๆกันนะครับไม่ให้แบบว่าเครื่องใครแรงกว่าข้าก็ได้เปรียบเงี้ยก็มันก็จะทำให้กระบวนการขุดเหรียญเนี่ยมันมีได้เปรียบเสียเปรียบกันนะซึ่งมันผิดแนวทางในการทำเหรียญคริปโตนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้คือพยายามจะปล่อยให้ rate มันค่อนข้างคงที่นะครับแล้วก็ใช้เวลาสม่ำเสมอนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการขุดของเขานะก็โอเคนะครับผมก็ในส่วนของการขุดเหรียญ Cryptocurrency ด้วยบอร์ด Arduino นะครับโดยขุดเหรียญตัวนี้นะครับผมเป็นเหรียญ Duno Coin นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าก็เป็นเหรียญ Cryptocurrency ที่เรียกได้ว่ามาแปลกนะครับที่ปกติแล้วการขุดเหรียญคริปโตเนี่ยจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงนะครับผมอันนี้ก็ใช้เพียงแค่อุปกรณ์ขนาดเล็กอย่างบอร์ด Arduino หรือพวก ESP826 หรือพวก Raspberry Pi เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาทำการขุดเหรียญตัวนี้ขึ้นมานะครับผมก็ถึงแม้ว่าเหรียญตัวนี้จะเป็นเหรียญที่มีศูนย์กลางอยู่นะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าก็ได้รับความนิยมในกลุ่มเล็กๆนะครับผมก็ผลตอบแทนเนี่ยก็คิดว่าให้ไปศึกษาดูแล้วกันนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวเหรียญตัวนี้เนี่ยอาจจะเพิ่งเกิดมาไม่นานนะครับผมก็ไม่รู้นะความมั่นคงอะไรตรงไหนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าการเอา อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมาทำแบบลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับจะมีผลตอบแทนมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอันนี้ก็ผู้ชมไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ดูวิธีแล้วกันนะครับเพราะที่นำเสนอในครั้งนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างแปลกนะครับที่เราจะได้เห็นอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมก็เราจะเห็นพวกเครื่องขุดที่มีพละกำลังเยอะๆนะครับต้องใช้เงินเป็นแสนๆนะครับในการลงทุนนะครับผมอันนี้ก็ต้องมีลงทุนเหมือนกันนะครับในการซื้ออุปกรณ์มานะครับก็ไม่รู้ว่าจะคืนทุนเท่าไหร่นะครับคืนทุนเร็วไหมนะต้องใช้เงินเยอะไหมแล้วก็รายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการลงทุนนะก็ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแบบไหนก็แล้วแต่นะครับก็ล้วนมีความเสี่ยงนะครับก็นักลงทุนก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะลงทุนนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของเหรียญ Duno Coin นะครับผมก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ